Hello Case here Case ครับ ก็กลับมาพบกันใน Dark Souls 2 คราวที่แล้วเราฆ่าบอส Dragon Rider ไป แล้วก็เราจะไปฆ่าลูกเทียต่อ เพื่อที่จะเอาดาบของลูกเทียมาใช้ ผมคิดว่าตอนนี้ stat ผมน่าใช้ดาบได้แล้ว 16 Strength แล้วก็ 20 Dex สำหรับใครที่ไม่เคย ใช้ดาบของลูกเทียเราก็สงสัยว่า เราจะเอาดาบมาได้ยังไงนะครับ คือเราจะต้องฆ่าลูกเทียก่อน แล้วก็ มันจะมีดาบให้เราซื้อกับ Merchant ที่ขาย Life Gem ในราคา 10,000 โซครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาลูกเทียกันก่อน ผมจะพยายามไม่สู้กับไอ้พวกนี้ครับ เพราะว่ามันก็ ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่ามันเสียเวลา เดี๋ยวเราจะรีบไป สู้กับลูกเทียก่อนครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ หลังๆมันจะมีตัวให้เราฟาร์ม ที่ให้โซเยอะครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ต้องสู้กับพวกนี้ก็ได้ ถ้าเป็นไม่ได้แล้วก็ข้ามมันไปครับ แรกๆเนี่ยเราไม่เก่งด้วยครับ ถ้า เราสู้มาแรกๆเนี่ยจะสู้ยากหน่อย โอเค เจอแล้วฮะลูกเทีย นี่
What is it? I don't know you, and you don't know me. Things are better that way.
จริงๆแล้วลูกเทียเป็น NPC ที่ดีครับ ลูกเทียจะมาช่วยเราในการสู้กับบอสได้เยอะมากครับ
I don't.
แต่คือถ้าเรา อยากได้ดาบลูกเทียเนี่ยเราก็ต้องสู้กับลูกเทียนะ จะทำยังไงได้ โอ้ my god พลังเยอะมาก
If this is your wish, so be it.
มา I challenge you to battle Game of Thrones style ครับผม
I won't die in this foul place.
Oh my god Sorry No, I'm not sorry. Just kidding. ปี ลูกเทียก็ไม่มีอะไรมากครับ รู้สึกเหมือนจะช้าๆด้วย อย่าลืม สเต็ปเดิมครับ
Oh, my dear brother.
Lucatiel's Mask ลูกเทียจะ drop หน้ากาก ซึ่งเจ๋งเหมือนกันนะครับ Mask attached to a what ceremonial hat belong to Lucatiel of Mirrah. Normally hats and masks are separate, but these two have been adjoined. เป็น หน้ากากของลูกเทีย ติดกับหมวกครับ แล้วมันดียังไง มันเท่ครับ แล้ว stat มันก็โอเคงั้น โอเคครับ เราจะ กลับไปที่ Bonfire นี้ครับ แล้วก็ไปฆ่าบอส The Last Giant โอ้ โอ้ ผมไม่รู้เพื่อนได้ยินหรือเปล่าแต่เมื่อกี้หลังผม กรอบมาก หลังกรอบนี่ไม่ดีเลย โอ้ ผมลืมไป บนบอนไฟนี้มันจะมีของให้เราเก็บนะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ทำลายประตูครับ มันจะมีตัว ambush อยู่ Oh what ไม่ฟันไม่โดนนะ จัดการกับมันก่อนที่มันจะ ambush เราครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็ช้าๆหน่อยครับ มาตกลงไปอาจตายได้ โอเค เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ครับมันจะเป็นทางลับ พวก speed runner ชอบมาแล้วก็ โอ้ what มันทำยังไงเนี่ย ให้มันระเบิด มันทำยังไงให้มันระเบิดเนี่ย มันต้องเล็งดีๆหรือยังไง คือมันไม่ระเบิดจริงเหรอ โอ้ my god ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน ไปอีกทางหนึ่งก็ได้ แต่ผมต้องเอาระเบิดมาด้วยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร โอ้ what shit เห็นในพวกนี้แล้วก็ อย่าปล่อยโอกาสให้มัน สู้เรานะครับ คือมันฟันสองทีเราตายได้ รีบจัดการกับมัน โอ้ thanks Firebomb เอ๊ะมาทางนี้ โอเค ถูกละ บางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาถูกทางหรือเปล่า เนี่ยครับมันจะมีตัวอยู่ข้างบน ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มันขว้างระเบิดลงมา มันก็จะระเบิดได้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ คือเวลามันขว้างระเบิดใส่เราอะแม่น แต่ว่าเวลาแม่งขว้างใส่ไอ้ barrels เนี่ย ไม่โดนนาที เนี่ยเห็นไหม เราตายก่อนแหละ กว่าแม่งจะขว้างถูก <gasps> ไม่เวลามึงขว้างใส่กูมึงแม่นหนึ่งวะ คือทางที่ดีนะครับ เรา ขว้างเองดีกว่า เล็งดีๆแล้วก็ขว้างใส่เนี่ยนะ น่ะ แล้วมันก็จะเป็นทางเชื่อม ตรงนี้ครับ คือที่เมื่อกี้ผมพยายามขว้างระเบิดใส่ กำแพงเนี่ย เพราะว่ามัน ไปโดนระเบิดอีกฝั่งหนึ่งได้ มันเป็นบั๊กอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ไอ้ตรงนี้ต้องระวังหน่อยครับ ไอ้ตัวนี้มัน Holy อ้าย ใจเย็นลูก Oh shit Oh my god โอเค ตอนนี้เราจะมาอยู่อีกฟากหนึ่งของบันไดที่เราลงมาตอนแรกครับ Come here. กิ้งก่าที่เห็นเมื่อกี้มันจะเป็น กิ้งก่าที่ drop shard สำหรับอัปเกรดต่างๆครับ เราจะเห็นได้ในเกมทั่วๆไปแต่ว่า มันจะชอบวิ่งหนีเราแล้วก็ส่วนมากมันทำให้เราตาย แล้วก็ ตอนนี้เป็นทางเชื่อมกลับมาที่บันไดที่เราลงมาได้ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสู้กับ Boss The Last Giant เลยครับ หวังว่าถ้าเราจัดการกับ Boss The Last Giant แล้วเราจะมี Souls พอที่จะซื้อดาบของลูกเทียครับ ถ้าเราไม่ตายนะ แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจครับ ในการสู้ไอ้บอสตัวเนี้ยว่า ตายแน่นอน ชัวร์ มั่นใจครับ โอเคครับ ในการสู้กับบอสตัวนี้ก็ พยายามอย่าให้มันกระทืบครับที่สำคัญ แล้วก็ระวังท่านี้ครับ ท่าตบๆเนี่ย โอเคเราจะ ถอยออกมาหน่อยครับ แล้วก็ในจังหวะนี้ครับเรา จะฟันมันได้ แล้วก็ถอยออกมาครับ โอเคครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ โอ้ shit คือเรามันเอาแขนออกมาแล้วมัน ตบโดนทุกทีเลยมันเป็นอะไรวะ อ๋อมัน ฟาดไกลขึ้น โอเคต้องหนีแล้วล่ะต้องหนีแล้วล่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พยายามอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป <laughs> อย่าเข้าไปอยู่ข้างมันนะครับ แม่งตบได้ โอเคเราจะถอยออกมาเพื่อความชัวร์ นี่ก็เป็นวิธีการชนะ The Last Giant แบบ safe ๆครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ครับ มันก็จะ กระทืบเราหรือไม่ก็ หวดเราจากด้านข้างครับ คือผมลองมาหลายวิธีแล้วครับแม่ง ไม่มีวิธีไหนดีเท่าวิธีนี้ครับ โอเค หลังจากที่เรา ฆ่า The Last Giant แล้ว เราจะกลับไปซื้อดาบของลูกเทียกัน คือถ้าดาบมันไม่ดีเนี่ยนะครับ หรือมันสู้ Heat Knight Sword ไม่ได้เนี่ย จะ เศร้ามากเลยรู้สึกแม่งลำบากจริงเลยกว่าจะไปเอาดาบมาได้ ต้องมาซื้ออีก10,000เนี่ย เอ๊ะ แล้ว Merchant ตัวนี้มันย้ายกลับไปที่มาจูล่าหรือยัง อ้าวยัง
I knew you'd be back.
นี่ครับ Mira Great Sword. Great Sword issued to Proud Knights of Mira's official order. This one was wielded by Lucatiel. The Great Swordsman's advanced skill in a rare and unique sword technique. A tiny message is inscribed in the blade, a promise to someone special. Ah, interesting. คือดาบนี้มัน มีข้อความ ถึงบางคนที่เป็นคนพิเศษอยู่นะครับ
I can
ก็สงสัยว่า ดาบนี้จะมี ตำนานอะไรบางอย่าง โอเค พลังโจมตี125แค่เนี้ย พลังโจมตี75เพิ่มมา50อ๋อ แต่มีโบนัสอีก68เพราะเราเป็นสาย DEX โอเค น่าจะฟันแรงอยู่นะครับ โอ้แต่ดูฟันช้านะ อ๋อ แต่มีท่าทิ่ม ก็น่าจะเป็นดาบที่ดีระดับหนึ่งครับ เพราะฟันแรงอยู่แต่ว่า ช้าเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆผมไม่ค่อยชอบดาบช้าๆเท่าไหร่ครับ แต่ก็โอเคนะ ถือว่าฟันแรง โอเคครับ พอได้ <laughs> มั้ง จะทำยังไงอะซื้อมาแล้ว โอเคครับว่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามครับ สำหรับ คอมเมนต์หรือว่า ทุกๆข้อความที่ส่งมาคำแนะนำอะไรก็ขอบคุณมากครับผม